วันที่ 23 ธันวา ช่วงบ่ายครับ ขึ้นมาเบิ่งอ้อยนะครับ พันธุ์ตองหนึ่งปลูกวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ เดือนกับ 10 มื้อ ครับ เกิดงาม เกิด 100% เลยนะครับ แปลงนี้ใส่ขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แกลบ หญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับ เอาคนงานมาเก็บแล้ว รอบแรกนะครับ บ่มีหญ้านะครับ มาเบิ่ง ไปต่อพันธุ์ตองหนึ่งก็เริ่มแทงด้วยกันนะครับ ว่าสิมาผ่าก็ลูกน้องบ่สำบายครับ ลูกน้องป่วยก็เลยบ่ได้มาผ่าเลย อ้อยต่อก็เกิดดีนะครับ เกิดดีเลย ช่วงนี้ก็พอผ่าได้อยู่นะครับ แต่ลูกน้องนอนโรงพยาบาลก็เลยบ่ได้งานเลย อันนี้คือมาเบิ่งอ้อยนะครับ รถตัดก็ตัดไป เก็บไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็มาบำรุงรักษาอ้อย เดี๋ยวไปเบิ่งทางในนะครับ สีเหลืองๆ จังหน่อย ครับ นี่คือด่านแรกนะครับ คืออัตราความงอกนะครับ ก็ผ่านนะครับ ความงอกนี่ผ่าน ส่วนต่อไปก็คือการข้ามแล้งนะครับ ข้ามแล้งเป็นอะไร ในปีนี้ก็เห็นว่ามีเอลนีโญนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ จะทนแล้งได้ส่ำใด เพราะว่าได้ลงมินิคอมไบน์ไว้นะครับ ชั้นดินบ่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความลึกชั้นดานคงจะแตกไปแล้วนะครับ จากนั้นก็บำรุงรักษานะครับ ใส่ปุ๋ย เก็บวัชพืชนะครับ เป้าหมายคือไร่ละ 20 ตันนะครับ เอาไปเนี่ย ก็ดีนะครับ ก็ดีเลย ครับ เดี๋ยวก็ จะมาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ อ้อยแปลงนี่ จะเก็บข้อมูลไว้เรื่อยๆ แปลงนั้นก็เหลือไว้เป็นพันธุ์ตองหนึ่งกับพันธุ์ขอนแก่น 3 ครับ เอาไว้ปลูกซ่อมนะครับ ปลูกซ่อมแล้วแปลงปลูกอ้อยเดือน 3 อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเหลือไว้บ่หลาย ประมาณ 2 ไร่นี่นะครับ ประมาณ 2 ไร่